ทุกคนคะ ข่าวใหญ่ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุด รัฐมนตรีเขมรเพิ่งสั่งสื่อในประเทศให้เรียกไทยว่าผู้รุกรานทางทหาร แทนคำว่าการปะทะค่ะ นี่มันสงครามข่าวสารเต็มรูปแบบชัดๆเลยนะคะเนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ รัฐมนตรีสารสนเทศกัมพูชาออกคำสั่งอย่างชัดเจน เรียกร้องให้สื่อและประชาชนใช้ถ้อยคำที่รุนแรงขึ้น เพื่อควบคุมการเล่าเรื่องในประเทศตัวเอง เขาต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์จากการปะทะทั่วไป ให้กลายเป็นการรุกรานเต็มรูปแบบ เพื่อช่วงชิงความได้เปรียบทางข้อมูล และดึงความเห็นใจจากนานาชาติค่ะ แต่กองทัพไทยเราก็ไม่ยอมให้บิดเบือนง่ายๆค่ะ กองทัพภาคที่สองออกมาโต้กลับทันที ยืนยันความจริงที่คนอาจจะลืมไปแล้วว่าศาลโลกไม่เคยตัดสินเส้นเขตแดน บริเวณพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร รอบปราสาทพระวิหารเลยนะคะ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าพื้นที่ตรงนั้นถูกตัดสินไปแล้ว ซึ่งไม่จริงค่ะ ศาลโลกเคยตัดสินแค่ว่าตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาเท่านั้น ส่วนเรื่องของเส้นเขตแดนยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทที่ยังต้องรอการเจรจาต่อไปค่ะ แถมไทยยังชี้อีกว่าการที่กัมพูชาใช้สถานะมรดกโลกของปราสาทเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเมืองอย่างโจ่งแจ้งเลยค่ะ เพื่อสร้างความชอบธรรมและกดดันไทยทางอ้อม สรุปง่ายๆค่ะ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรั้วหรือพรมแดนเท่านั้น แต่เป็นการช่วงชิงการเล่าเรื่องระดับโลก ใครคุมข่าวสารได้ คนนั้นก็มีแต้มต่อในเกมการเมืองระหว่างประเทศค่ะ ต้องจับตาดูสงครามข้อมูลนี้กันต่อไปนะคะ